มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สอง Double สิบสอง เสี่ยงดวง สาม สร้างแลนด์มาร์ค
ดูนะครับ การรีวิว อีโวจูนี่
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เก้า โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ Double สิบสอง สี่ Double สี่ Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค ห้า Double สี่ สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ไม่นะ สี่ เย้ ไม่นะ อย่าเอาเมืองสร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด ยอด Double สอง
คนอื่นใช้แม่งออกดีดี แต่ทีเวลาเราใช้แม่งไม่ออกเลยยกเลิก skin
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค สาม แล้ว แปด สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย Double สี่ โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ ตาฉันแล้ว เก้า หยุดพักก่อนนะ Double สิบ Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด Double สอง สาม เสี่ยงดวง Double สิบ Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด ตาฉันแล้ว Double สิบสอง โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เย้ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สาม สร้างแลนด์มาร์ค ยอด Double แปด แปด Double สอง เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สาม ตาฉันแล้ว ห้า สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋งอะ ไม่นะ สุดยอด เก้า Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เก้า เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน